เลี้ยงปลาในนาข้าวครับ แปลงนี้บ่ถึงไร่นะครับ ประมาณ 2 งาน บวกเดียว ได้ข้าวมัด เพิ่งมัดเสร็จไป ได้ 100 กว่ามัดนะครับ ประมาณ 170 มัด ประมาณนั้น ที่เห็นเนี่ยกองอยู่ ประมาณ 170 มัด 2 งาน อาจจะบ่ฮอด 2 งานด้วยซ้ำ เพราะว่ามันน้อยๆ หนึ่งครับ ข้างๆ นี้ ขุดบ่อนะครับเนี่ย เลี้ยงปลา ตอนเฮาเฮ็ดนาเฮาก็ปล่อยน้ำเข้ามานะครับ ปล่อยน้ำเข้ามาหลายๆ นี่ คลองรอบนี่ ปลามันก็สิขึ้นมาในไฮ่นา บัดทีนี้พอเกี่ยวข้าวนะครับ ก็เอาปลาลงมาในคลอง โดยวิธีการสูบน้ำออกนะครับ จะมีคันคูล้อม นี่ปลา ปลานิล ปลาตะเพียน กะบ่ค่อยได้ให้หัวอาหาร เนื่องจากว่าปล่อยเลี้ยงข้ามปี คลองนี่ลึก 2 เมตร กะถ้าเกิดเฮาเลี้ยงครบรอบขวบ ก็คือถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแบบนี้ ลดน้ำลง ปลามันก็ลงมาข้างๆ เนี่ย ถ้าเกิดปลาบ่ใหญ่นะครับ เฮาก็เลี้ยงต่อไปอีกนะครับ ขุนไปอีก ให้หัวอาหารแหน่ หรือว่าบ่ให้ก็ได้นะครับ ให้อย่างอื่นนะครับ เอาก้อนฟางลงนะครับ ตัดหญ้าลงนะ เป็นปลากินพืช แล้วพอถึงฤดูกาลทำนารอบใหม่ เฮาก็อัดน้ำขึ้นมาอีกนะครับ พอข้าวใหญ่แล้วจักหน่อยหนึ่ง ประมาณจัก 2 เดือน เฮาก็ปล่อยปลาขึ้นมาเทิงๆ โดยวิธีการเพิ่มน้ำขึ้นนะครับ พอเพิ่มน้ำขึ้นปลาก็เข้ามานี่นะครับ แปลงนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยหมัก หว่านแต่ปุ๋ยฮอง ตอนที่มาไถหว่านนะครับ ไถหว่านก็เอารถไถน้อยมาหว่าน ปลาตอนนี้มันแดดนะครับ มันจะเที่ยงแล้ว มันบ่ขึ้นมา ที่จริงปลาหลายนะครับ มันต้องเช้าๆ ตอนนี้แดดมันกะบ่ค่อยขึ้นนะ ขึ้นน้อยๆ ครับ ตัวใหญ่ครับ ตัวส่ำฝ่ามือก็มีนะครับ ตัวใหญ่สุดส่ำฝ่ามือนะครับ บ่ค่อยให้หัวอาหาร อันนี้มาลองให้เบิ่งซื่อๆ เนื่องจากตั้งแต่ลดน้ำลงนะครับ ลดน้ำลง อาหารมันก็สิน้อยลงตามธรรมชาตินะครับ ถ้าเกิดแปลงนาผู้ใดอยู่ติดคลองชลประทาน หรือว่าห้วยใหญ่ ห้วยที่มีน้ำตลอดปีนะครับ สำบายเลย ใส่ปั๊มดึงมาใส่ก็เป็นปั๊มโซลาร์เซลล์ สูบมาใส่ปั๊บ สมมุติว่าเกี่ยวข้าวออกแบบนี้นะครับ ถ้ามีน้ำ เฮาดึงน้ำมาปั๊บ น้ำมันไหลมันก็สิขึ้นมานี่ พอขึ้นมานี่ปั๊บก็ปล่อยปลาขึ้นมากิน กินตอเฟียงเนี่ยครับ ตอเฟียงเนี่ยมันก็สิเน่าลง เปื่อยลง ถ้าให้เน่าไวกว่านี้เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดร่อนเลยครับ นี่ยังบ่ทันได้เก็บข้าวนะครับ เพิ่งมัดแล้วนี่ครับ เนี่ยนอนอยู่นำตาฝั่งแบบนี้ อ้อมเลย แล้วก็อยู่ตรงกลางเนี่ย ได้ประมาณ 170 มัดนี่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ กับนาบ่ถึงไร่นะครับ ประมาณ 2 งาน 2 งานก็จักถึงบ่ถึงนะครับ บ่ได้วัดเบิ่ง 100 เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเบิ่งจากสายตานี่ เนี่ยมันก็มีแต่แค่นี้นะครับ ตรงต้นกล้วยเนี่ยมานี่ นี่ครับ ประมาณนี้นะ เทิงๆก็เป็นสาอีกหน่วยหนึ่งนะครับ สาใหญ่ สาปล่อยปลานิลปลาตะเพียน สมมุติว่าเฮาสิรื้อบ่อนี่โดยตรงจริงๆก็ได้ คือว่าสูบน้ำออกหมดเลยนะครับ ปลาตัวมันบ่ใหญ่ เฮาก็เอาขึ้นนะครับ เอาขึ้นไปพักบ่อใหญ่ได้นะครับ ปลานิลปลาตะเพียนนะครับ เฮาก็เอาปลานาออก อย่างเช่นปลาค่อปลาดุกนะครับ อยู่ในนี่หลาย มื้อวานปลานิลโตส่ำขนาดฝ่ามือนี่ตายตัวหนึ่ง หางขาดนะครับ น่าจะเป็นปลาค่อ ปลาค่อกิน โตส่ำ 4 นิ้วนี่นะ ประมาณนี้แหละครับ หางขาดนะครับ ไปหายไปไสละบุ มันถืกปลาค่อละกินนะครับ เพราะว่าหางมันขาด มันขาดแบบเป็นฮอยเขี้ยวกัดเลยนะครับ เนี่ยเริ่มขึ้นมากินอาหาร มันเห็นคนแล้วก็ มันแดดนะครับ มันบ่ขึ้น แต่ช่วงเช้าๆมันสิกินอาหารหลาย เทิงบ่คายหว่านนะครับ บ่คายหว่านอาหาร ปล่อย ถ้าเฮาเลี้ยงเป็นรุ่นข้ามปีเลยก็ได้ เนื่องจากว่าน้ำ 2 เมตรนี่มันบ่แห้งอยู่แล้ว เต็มที่มันก็ขอดลงมาอยู่นี่นะครับ ถึงฤดูกาลหว่านข้าวใหม่นะครับ ปีต่อไป เฮาก็เพิ่มน้ำขึ้น หลังจากข้าวมันใหญ่แล้ว เฮาก็เพิ่มน้ำขึ้น พอเพิ่มน้ำขึ้นปุ๊บ ปลามันก็เข้ามาได้ในนี่นะครับ เข้ามาอยู่ในนี่ ก่อนหน้านี้ก็อยู่ในนี่นะครับ เบิดปีนะครับ ปลาปล่อยไว้นี่เบิดฤดูกาลนะครับ พอสิเกี่ยวข้าวแล้วก็ลดน้ำลงสูบออกนะครับ เครื่องตั้งอยู่นั่น สูบออกปุ๊บ มันก็ลดลงสูง พื้นที่ตรงนี้ที่เฮ็ดนามันสูงกว่าระดับคลอง น้ำลดลงปุ๊บ ปลามันก็ถอนลงไปตามธรรมชาติของมัน มันก็ลงหาห้วยเองนะครับ บ่เหลือพอโตเลยอยู่ในนี้ครับ แต่ปลาอยู่นี่หลายนะครับ ปล่อยประมาณ 2,000 3,000 นะครับ ปลานิลปลาตะเพียนนะครับ แล้วก็มีปลาธรรมชาติลงมา นี่คือวิธีการจัดการนะครับ เดี๋ยวพาย่างอ้อมเบิ่งเลยนะครับ ฝั่งพุ้น คือมันเป็นคลองสามมุม ก็คือสาม น่านเป็นไฮ่สี่เหลี่ยมนะครับ แต่ว่าขุดคลองสามมุมนะครับ สามด้าน สามด้านเนี่ย มันจะวนมารอบนี้ ทั้งคู่มันก็ปลูกนี่นะครับ ปลูกกล้วยนะครับ ปลูกกล้วย ปลูกกล้วยไว้ คือยังบ่มีเวลามาดูแลหลาย คือบ่มีเวลามาปลูกแนวอื่นนะครับ ที่จริงอะ เฮาปลูกกล้วยไว้นี่ เฮาเอาต้นไม้มาแซมตรงกลางนี่ครับ พอกล้วยนะออกยามใดก็ได้นะครับ เดี๋ยวหว่านอาหารจักหน่อยกัน เนื่องจากบ่ได้มาขุนมันเลยนะครับ บ่ให้หัวอาหารจักเทื่อนะครับ เนี่ย ปลาบ่แม่นน้อยๆ ครับ นานๆ มาให้เทื่อหนึ่งนะครับ บางเทื่อ 2 อาทิตย์ก็บ่มาให้นะครับ ให้ก็ให้ห่างๆ นะครับ ให้ประมาณ ให้มันกินตัวละเม็ด 2 เม็ดไปจั่งซั้นล่ะนะครับ พอมีโปรตีนนะครับ แต่ว่าหลักๆ ให้เบิ่งวิธีการจัดการแปลงนะครับ แปลงนี้นะครับ เป็นหยังคือเฮ็ดแบบนี้นะครับ มันต่ำนะครับ ต่ำกว่าหมู่ แปลงเทิงๆ พุ้นกะสิเอารถเกี่ยวนะครับ มันสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แปลงนี้มันต่ำแล้วก็ที่เกี่ยวมือนะครับ เอาไว้เป็นข้าวปลูกนะครับ ข้าวปลูกปีต่อไปนะครับ เกี่ยวมือบ่ให้มันปนนะครับ ถ้าเกิดเฮาเกี่ยวรถนี่มันก็ปนนะครับ นี่ฟ่อนข้าวนะครับ ก็นอนไว้จั่งซี้เลยนะครับ ตากไว้ เดี๋ยวสิมากู้นะครับ ช่วงบ่าย เพราะว่าสิเอาไปตากฟ่อนอยู่ลานอีกเทื่อหนึ่ง บ่ให้มันแห้งอยู่นี่นะครับ แต่นี่มันก็แห้งนะครับ เพราะว่าเกี่ยวแล้วตั้งแต่หมู่บ้านนะครับ ตากไว้มื้อหนึ่งแล้วนะครับ แห้งหลายเวลาเฮาเก็บกู้นะ มันหล่นนะครับ มันหล่นนะ แต่นี่ก็สิมีแผนอยู่สองอย่าง คือกำลังอ่านอยู่ว่าสิปลูกข้าวโพดดีบ่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดปลูกข้าวโพดนี่ต้องเอาเครื่องร่อนมาร่อนฟางออกนะครับ หรือคันซั้นก็ต้องเอาไฟมาเผา แต่บ่อยากเผา สิเอาเครื่องร่อนมาตัดนะครับ ตัดแล้วก็หอบไปถมเหง้ามะพร้าว ถมเหง้าต้นไม้ครับ แล้วก็เอารถไถลงมาไถ รถไถน้อยนะครับ ลงมาไถแล้วก็ตีร่อง แล้วก็ปลูกข้าวโพดเลย เนื่องจากมันอยู่ใกล้น้ำนะครับ เอาปั๊มโซลาร์เซลล์สูบน้ำมาใส่ร่องนี่มันก็สิซุ่มดีนะครับ ยังมีน้ำเปียกๆ อยู่ครับ ตรงนี้นะครับ รถไถใหญ่ก็ลงยากอยู่นะครับ เพราะว่าคันคูมันสูง แล้วก็รถเกี่ยวนี่หมดสิทธิ์เลยครับ เนี่ยมันเป็นคันคูแบบนี้เลย ลงมาก็หัวทิ่มนะครับ ก็เลยเอาไว้เป็นแปลงเดียวเนี่ย แปลงประมาณตีไป 2 งาน บ่ฮอด 2 งานดอก เอาไว้เป็นแปลงเฮ็ดข้าวปลูกนะครับ เกี่ยวมือเอานะครับ ทุกปีนะครับ อันนี้ผมก็หว่านนะครับ หว่านเอา หว่านก็หว่านมือนะครับ ไถก็รถไถน้อยมาไถซื่อ ไถแล้วก็หว่านเลย แล้วก็คาดถมเลยนะครับ บ่ได้เฮ็ดหลากหลายขั้นตอนนะครับ เพราะมันอยู่ลุ่มนะครับ ที่ต่ำนะครับ ขุดคลองรอบนี่ก็เนื่องจากมันเป็นที่ต่ำนะครับ ที่ผ่านมานะครับ ปีที่ผ่านๆ มานะครับ ให้ลุงเฮ็ดนาให้นะครับ แปลงนี้เพิ่นว่าเต็มที่ได้ 3 สอบนะครับ เต็มไร่นะครับ บ่แม่นขุดแบบนี้แล้วได้ 3 สอบเด้ แต่ก่อนมันสิเต็มไร่เลยนะครับ เต็มไร่นี่เพิ่นเฮ็ดได้นาบ่เกิน 3 สอบ 4 สอบ เพิ่นว่า น้ำมันเต็ง มันบ่มีฮอดตอเฟียงแบบนี้นะครับ บ่มีเลยนะครับ ผมมาหว่างปีใหม่ ผมมาอยู่บ้านปีใหม่ ตอนปีใหม่ผมลงมาปุ๊บเนี่ย แปลงนี้นะครับ แปลนเอิดเติดเลยครับ เป็นดินนะครับ เป็นดินทรายนะครับ เป็นดินเลย บ่มีตอเฟียงแบบนี้เลยนะครับ เนื่องจากว่าน้ำมันเต็งนะครับ พอเอามาขุดคลองรอบแบบนี้นะครับ ขุดคลองรอบ แล้วก็ปล่อยปลาข้างๆ เนี่ย เฮ็ดให้เฮาควบคุมระดับน้ำได้ มันก็เลยเฮ็ดนาได้นะครับ แต่ปีต่อไปเนี่ยอาจจะดำเอานะครับ เบิ่งเวลาก่อนนะครับ ถ้าเฮามีเวลาเฮาก็ดำเอา เฮาก็ได้หลายกอนะครับ จาก 150 170 มัดนี่ มันอาจจะได้ถึง 200 มัดจังซี้นะครับ คันเฮาดำเอานะครับนะ ตอกมัดข้าวผมเอามาสองมัดนะครับ มัดละ 100 นะครับ มันเหลืออยู่น้อยๆ ประมาณ ประมาณบ่ฮอด 30 เซนดอกนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็แสดงว่าประมาณ 160 170 มัดอยู่นี่นะครับ นะ